สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง หัวหยุ่งหัวยองหัวตำปั่นจักรยานมาหอดมาหานี่ก็มาเขียนบัญชีอยู่พละรวมอยู่พี่น้องว่าอันว่าอันซื้อไปจักบาทเนาะ ย่านบ่มีเวลาเดี๋ยวมาเฮ็ดอะนะพี่น้องเขาก็ได้สิว่าฟ้าวมาเฮ็ดวิดีโอให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะคิดฮอดท่านผู้ชมแฮง <laughs> วันอาทิตย์เจสสิก้ากะกลับ ไปนิวคาสเซิลล่ะพี่น้องนิวคาสเซิลลูกข่อยป่วยสองอาทิตย์จ่อยเบิดอรมณ์ หน้าซีดหน้าเสี้ยวเบิดอรมณ์พี่น้องเป็นอันไอบ่สบายนะเป็นไข้ ไอสองอาทิตย์พี่น้องตั้งแต่ เออสองอาทิตย์พุ่นละพร้อมกันตั้งแต่พร้อมกัน อันกลับมาหอดบากกันยังไออยู่ได้พี่น้องเจสสิก้าก็ได้เนาะมื้อนี้โชคดีเติบอยู่ได้พี่น้อง มื้อนี้โชคดีเติบอยู่มารีเบิ่งรีวิวกันเลยเนาะว่าว่าเดี๋ยวเขาได้อิหยังแน่เนาะก็ไปซื้อพี่น้องซื้อเสื้อมาให้แมทธิวใส่นอนพี่น้อง อันห้าสิบพีเสื้อใหม่ได้พี่น้องตัวนี้เสื้อใหม่ เสื้อใหม่มันมีอยู่สองตัวข่อยก็เอาตัวหนึ่ง วันนี้ก็ห้าสิบพีก็ยี่สิบบาทพี่น้อง วันนี้เขาไปซื้อโลโก้เนาะอันนี้ขาดทุน ก็ซื้อมาสิบห้าปอนด์เนาะน้ำหนักมันแค่สิบสิบกรัมหนึ่งอะนะอันขายกรัมละ กรัมละปอนด์เนาะอันนี้สิบกรัมขาดทุนไป ขาดทุนไปสิบสี่ปอนด์เอ้ยสี่ปอนด์พี่น้องอันนี้ขาดทุน <laughs> มีการขาดทุนนำเพราะว่าเวลาตอนเขาซื้อนะเขาบ่ได้สั่งกิโลนะพี่น้องเขาบ่ได้สั่งว่ามันหนักเท่าใดนะ ต่อมาก็เป็นสอยมุกพี่น้อง สอยมุก สอยมุกตัวนี้เขาก็คันเขาจะอันใส่ไปสองสันเขาก็ใส่ได้เด้พี่น้องตัวนี้มันยาว ใส่ไปสองสันมันก็สิประมาณนี้ไอ้ทรงนี้หรือว่าทรงนี้แบบสินะ ตัวนี้ปอหนึ่งบอกโอ้พ่อแม่ก็ซื้อมาสี่อัน มีตัวนี้ แล้วก็มีเหรียญอัน เหรียญอันนี้นะพี่น้อง แล้วก็อีหยังละอีก ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็อันนาฬิกาแรลลี่พี่น้อง นาฬิกาแรลลี่แต่ว่ามันนั่น มันสายรุดอะล่ะพี่น้อง มีสามอันนี่ล่ะ สี่ปอนด์ สามอันเนี่ยสี่ปอนด์เนาะตัวนี้ บันนี้ข่อยก็ซื้ออันตุ้มหูพี่น้องเป็นตุ้มหูเงินเนาะ ตุ้มหูเงิน เป็นมุกตุ้มหูเงินมุกสี่ สี่ห้าคู่พี่น้องห้าคู่หกปอนด์ก็ไปต่อเขาเจ้า อันหาอันนี้ก็มุกนี่ก็มุก อันนี้ก็เป็นรูปดาวเนาะ เนี่ยพี่น้องอันนี้ก็อีกคู่หนึ่ง อันหกปอนด์พี่น้อง ส่วนมากสิเป็นมุกเนาะมุกสามคู่แล้วก็ เป็นหอยนะเป็นหอย mother of pearl นะพี่น้องเขาเอาเปลือกมาเฮ็ดแล้วก็เป็นดาวนี่ อัน หกหกปอนด์พี่น้อง ต่อมาก็ไปซื้อกรอบรูปพี่น้อง กรอบรูปตัวนี้เงินเนาะ ก็ซื้อมาสิบปอนด์ตัวนี้สิได้กำไรบ่มื้อนี้ มื้อนี้ซื้อแต่แนวแพงๆอะนะพี่น้อง มันบ่มีของก็ซื้อมันไปจังซั่นล่ะเนาะพี่น้องอันนี้น้ำหอมเนาะ Calvin Klein เนาะ ก็ซื้อมาสิบปอนด์ตัวนี้ เขาลดราคาอยู่ร้านยี่สิบสองแต่ว่าคันราคาเต็มมันห้าสิบกว่าปอนด์เขาก็ว่าอ๋อซื้อมาอัน ไปอันนั้นใส่คริสต์มาสให้แมทธิวนะพี่น้องคริสต์มาสแมทธิวอันใกล้จะคิดใกล้จะฮอดคริสต์มาสแล้วก็เริ่มซื้อของขวัญจังซี่นะพี่น้อง เขาก็ว่าเออซื้อไว้ใส่อันของขวัญให้แมทธิวเนาะตัวนี้เนาะ สิบปอนด์ตัวนี้ บัดนี้ก็เป็นกำไรพี่น้อง มันเป็นกำไร อี เอ็ม ได้พี่น้อง <laughs> กำไรอีหยังนี่ล่ะก็ซื้อมาหาสิบพีตัวนี้ บ่ได้ของหลายปานใดเลยอัน บัดนี้ก็ปลอกหมอนพี่น้อง ปลอกหมอนเขาก็ซื้อมาอันห้าสิบพีตัวนี้ ซื้อมาสองอัน ห้าสิบพีกะ อ่า ยี่สิบบาทเนาะสองคู่เลยนี่อันจักหน่วยเลย สี่สี่หน่วยพี่น้องสี่ใบ อ่ะอย่างละสองอันเนาะก็ซื้อมา อันปอนด์หนึ่งห้าสิบบาทสี่เอาไปสี่สิบ สี่สิบเท่าใดล่ะสี่สิบกว่าบาทเนาะเพราะว่ามันก็ขึ้นมันก็ลงเนาะอันค่าเงินก็ได้ต่อมาก็เป็นสร้อย amethyst กับเป็นควอตซ์เนาะอันนี้เนาะ หนึ่งปอนด์พี่น้องตัวนี้ หนึ่งปอนด์กะ สิสี่สิบกว่าบาทนั่นแหละ หนึ่งปอนด์ บัดนี้ก็ ซื้ออัน สร้อยเงินพี่น้อง สร้อยเงินคริสตัลเนาะตัวนี้เนาะเป็น Swarovski อันอันนั้นก็ซื้อมาสิบปอนด์สามีตัวนี้เนาะ แต่ยังว่ามื้อนี้เขาซื้อของมาแพงแพงพี่น้อง แล้วก็มีจี้สร้อยเนาะ แล้วก็มีต่างหู ก็มีต่างหู อันแล้วก็มีสร้อย พี่น้อง มีสร้อย อันสิบปอนด์ก็สิสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทเนาะตอนนั้นบัดนี้เขาก็ซื้อเหรียญพี่น้อง ก็สิซื้อมามาซื้อเหรียญพี่น้องซื้อเหรียญ มันก็สิแม่ใส่ถุงน้อยๆจังซี่ล่ะพี่น้องอัน บัดนี้แต่ว่าข่อยนั่น ข่อยนั่นก็สลอแสแลแนมไปเห็น เขาเอิ้นว่าอันอีหยังเนาะอัน ทองอะนะพี่น้องเป็น อัน เดี๋ยวคิดก่อนคิดภาษาไทยก่อนพี่น้องเป็นทองเหรียญทองอะนะพี่น้องเป็นอัน เป็นเหรียญทองอะนะอยู่ในอยู่ในถุงมันนะพี่น้องอยู่ในถุงเนี่ยเนี่ยเป็นเหรียญทองเนาะตัวนี้ นี่เป็นเหรียญทองพี่น้อง อันมันอยู่ในถุงอะนะตาดี <laughs> ก็นี่ล่ะพี่น้องกับไรก็เป็นตัวนี้แหล้วเนาะแล้วก็ได้ไปซื้อตุ้มหูทองมาอันคู่หนึงเนาะ สองอันห้าปอนด์พี่น้องก็สองร้อยกว่าบาทเนาะสองร้อยกว่ากว่านี่พี่น้องห้าปอนด์ ห้าสี่ยี่สิบก็สองร้อยกว่าเนาะ ฮาลาพี่น้องอันก็สิได้ซ้ำนี่ล่ะมื้อนี้ บ่ได้หลายกันยังว่ามื้อนี้โอ้ยเดี๋ยวก็ไล่ลงทุ่งเท่าพี่น้อง มันดีอยู่พี่ทุ่งเท่าซื้อทุ่งเท่ามาให้แมทธิวเนาะปอนด์หนึ่ง คันไม่ไปซื้ออยู่ร้านก็สิหลายบาทอยู่พี่น้องก็ซื้อมาแต่อัน ให้แมทธิวอันมาแต่อันลิ ลิโดเนาะ ห้าปอนด์พุ่นเด้พี่น้องทุ่งเท่าทุ่งเท่าอยู่นี่กะ อันนี้ก็สิบ่ห้าปอนด์พุ่นบ่แต่ว่าเขาซื้อมาปอนด์หนึงเนาะซื้อมาให้แมทธิว ใส่ไปโรงเรียนก็ได้อยู่มั้งพี่น้อง แล้วก็ซื้ออัน ซื้อรองเท้าเขาว่าโอ้คือมันถือกันนะพี่น้อง มันถือกันนะพี่น้องอัน คู่ละสามปอนด์นะพี่น้อง คู่ละสามปอนด์ อันยืนป้ายอยู่ในป้ายมันนี่เขียนว่าร้อย ร้อยเก้าปอนด์พี่น้องร้อยเก้าปอนด์หรือ ยู เอส หรืออีหยังล่ะบ่ก็บ่ได้เขียนทางหลังมันเนาะร้อยเก้านะ แต่ว่าข่อยก็ซื้อมาสามปอนด์ก็ว่าซื้อไปขาย บัดนี้พออันข่อยซื้อมาสองคู่พอมาฮอดบ้านมันเป็นใส่พอข่อยพอดีพี่น้องใส่สามสงสัยข่อยสิเอาไว้ใส่เองบ่จักกันนะ ซื้อมาสองคู่เนาะเอาไปขายคู่ละสิบก็สิได้อยู่ตัวเนาะพี่น้อง อันนี้พ่อน้องเจนกาเราไปลองขายเบิ่ง มันมันใส่สี่นะสี่เครื่องตัวนี้ ตัวนี้มันใส่สามมันนะใส่เบอร์สามมันนะพี่น้อง เออเพราะว่าเออพอดีคันเป็นเบอร์สามก็พอดีค่อยใส่ บ่บ่ได้อันยังใหม่อยู่เลยพี่น้องยัง ป้ายมันเห็นบ่ ป้ายมันยังอันนี้อยู่ จังซี่นะพี่น้องเนาะเพราะว่ารองเท้าอันนี้นั่นเทื่ออันเขาเอาไว้ลองอะนะพี่น้อง คล้ายๆว่าอันอันลูกค้ามาลองใส่ลองหยังเบิ่งสินะแบบ อัน แบบตัวโชว์นะพี่น้องนั่นเทื่อเขาก็โละมาไปประมูลมาอีหยังจังซี่นะมีหลายแบบสิเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่ล่ะให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> มีซ้ำนี่ล่ะก็สิไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้พอหนูเจสสิก้าเราก็โทรมาแล้วบ่อันคันแม่นโทรมาแล้วเราก็สิบ่โทรมาอีกตอนข้อยเฮ็ดวิดีโอมันก็ดีไปเนาะเขาก็ได้เหรียญ เหรียญมาอีกหลายอยู่เลยพี่น้องก็สิเป็นเหรียญอันก็มาเช็คเบิ่งเนาะพอหนูเจสสิก้าเราก็ขายเหรียญนำนะมันก็เหรียญแปลกๆกันเลยพี่น้อง มันก็เหรียญแปลกๆเขาก็เลยซื้อเขาก็เลยซื้อมานะมันเป็นเหรียญ มันเป็นเหรียญต่างประเทศเนาะพี่น้องเหรียญแปลกๆจังซี่นะ เขาก็เลยเขาก็เลยซื้อมามันอยู่ในถุงใดเนาะอันตัวทอง มันสิอัน มันสิบ่คือหมู่ดอก มันสิเป็นอัน มันมีสองสามอันหนึ่งเด้อันที่ค่อยที่ค่อยอันนั้น ล่ะแต่มันอยู่ถุงใดบุญนี่พี่น้องนั่นล่ะ ฮัลโหลพี่น้องกันคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะมีอย่างดีๆสวยๆงามสิมาบอกสู่ฟังนะคะเนาะสวัสดีค่ะ